มันสามารถนะคะ warm เครื่องได้ในตัวเลยนะคะเป็นสีแบบ two-tone นะคะสองสีนะคะบนมันจะคล้ายแบบมุมแมลงบ้างอะไรบ้างนะคะ การตรวจ inspection ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ inspection ก็คือเป็นรายงานการตรวจสภาพรถนะคะ ออกใบ certificate ให้กับคุณลูกค้าด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ามั่นใจได้เลยซื้อรถที่ RegentHome Car เนี่ยได้รถมือสองที่สภาพดีๆไปใช้งานได้อย่างแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ ปุ้ยจาก RegentHome Car นะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยนะคะ เอาใจสำหรับสาวกนะคะ Civic เอฟ ซี กันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดตัวนะคะ นี่ Honda Civic นะคะ เอฟ ซี นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะคะ และก็ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะ ต่างปีนะคะ แล้วก็ต่างรุ่นกันนะคะ อยากจะรู้ว่า สอง คันนี้มีข้อเปรียบเทียบแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ อยากรู้ตามปุ้ยมาชมเลยค่ะ เรามาเริ่มต้นที่คันแรกกันเลยนะคะ คันแรกนะคะเป็น Honda Civic นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัว อี แอล นะคะ คันนี้นะคะ ป้ายแดงนะคะ ราคาประมาณล้านกว่าเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าเราขายนะคะอยู่ที่ หกแสนนะคะ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ บวกลบนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ คันนี้นะคะด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะถูกออกแบบดีไซน์มานะคะ ให้แบบทันสมัยมากขึ้นนะคะ ลูกค้าสังเกตไหมคะ ก็คือดีไซน์ของเขานะคะ ก็จะค่อนข้างนะคะโฉบเฉี่ยวมากเลยนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นไฟนะคะ เป็นไฟ daylight นะคะ หรือว่าบางคนเรียกว่า daytime นะคะ running light นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ประกอบด้วยไฟหน้านะคะ โปรเจคเตอร์นะคะ ไฟแบบตาเพชรนะคะ ด้านล่างก็จะมีของไฟตัดหมอกนะคะ แต่ลูกค้าจะสังเกตนะคะว่าคันนี้ไม่ได้มีชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ มาให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบแบบเดิมๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากเสริมความหล่อนะคะ ให้กับทางเอ่อ Civic นะคะ คันนี้นะคะ ก็สามารถนะคะ เพิ่มชุดแต่งได้นะคะ คือว่าเราคิดให้ในราคาที่ ย่อมเยานะคะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าเลยค่ะ ส่วนแม็กนะคะ แม็กของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับแม็กลายใหม่นะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ท็อปนะคะ ก็คือเป็น หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะคะ ลักษณะของแม็กของเขานะคะ ก็จะเป็นแม็กนะคะ เป็นสีแบบ two-tone นะคะ สองสีนะคะ ก็เป็นสี silver นะคะ คือบรอนซ์เงินนะคะ ตัดกับสี black นะคะ หรือว่าสีดำนั่นเองนะคะ ทำให้รู้สึกว่าแม็กนะคะ ลายทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูไม่เอานะคะ ไม่ตกเทรนแน่นอนนะคะ อันนี้มันเป็นเป็นยางใหม่นะคะ เป็นยางใหม่ปี ยี่สิบนะ เป็นยางใหม่ที่ปุ้ยเห็นนะคะ เป็นยางปี ยี่สิบ เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ยางปี ยี่สิบ เลยนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ปรับและพับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ มือจับนะคะ เป็นแบบโครเมียมเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ แล้วก็ ตรงด้านด้านกระจกนะคะ ก็จะมีในส่วนของกันสาดนะคะสำหรับบังฝนกันลมนะคะ ทุกคนชอบมากเลยนะคะ ฟิล์มนะคะไม่ติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นฟิล์มของลามิน่านะคะ น่าจะเป็นลามิน่านะคะ อย่างดีเลยนะคะ ตอนนี้เมื่อกี้ที่ติดลูกค้าไว้นิดนึงนะคะ เป็นแม็กนะคะ อยู่ที่ขนาดขนาดขอบล้อนะคะที่ สิบหก นิ้วนะคะ เป็นยางนะคะ serial number นะคะ สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า นะคะ อาร์ สิบหก นะคะ นั่นเองนะคะ ไฟด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบไฟบางคนก็เรียกว่าแบบไฟก้ามปู ไฟมุมแมลงบ้างอะไรบ้างมีหลายชื่อเหลือเกินนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเรียกเลยนะคะโฉมนี้เนี่ยก็จะเป็นที่คนนิยมมากๆเลย คือลักษณะมันจะโค้งมนมันจะคล้ายแบบมุมแมลงบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ตามชื่อเรียกกันไปแตกต่างกันานาโฉมนี้เนี่ยบางคนก็จะเรียกว่าเป็นโฉมนะคะ เอฟ สี่ เอฟ สี่ นั่นเองที่เราติดปากกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโฉมที่เป็นโฉมที่ก็คือใหม่กว่าโฉมไฟท้ายแปดเหลี่ยมนะคะ ขึ้นมานะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ ตัวนี้นะคะ ลักษณะพิเศษของตัว อี แอล เนี่ย ลูกค้ามันก็จะมีในส่วนของกล้องนะคะ มีกล้องส่องถอยให้กับคุณลูกค้าด้วย รองรับเชื้อเพลิงได้ถึง อี แปดห้า นะคะ ทำให้ลูกค้าเนี่ยประหยัดเงินในกระเป๋าไปมากกว่าเดิมทีเดียวนะคะ อี แปดห้า อี สิบ ใช้ได้หมดเลยนะคะ อย่างที่บอกอะค่ะ สเกิร์ตนะคะ ด้านสเกิร์ตไม่มีเข้ามา ถ้าใครอยากได้เสริม ใครอยากเสริม เสริม เสริมสวย เสริมหล่อให้กับรถคันนี้นะคะ ก็สามารถนะคะ สั่งเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะคะ ไฟท้ายเนี่ย อีกด้านหนึ่งก็ใส่ปิ๊งนะคะ ไม่มีรอยสะดุดเลยนะคะ ลูกค้านะคะ เห็นชัดๆนะคะ เห็นใกล้ๆกันเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ มาอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็นี่นะคะ เป็นคิ้วนะคะ เป็นคิ้วกระจกนะคะ แบบโครเมียมเลยนะคะ ตรงนี้ก็ตกแต่งได้อย่างลงตัวเลยนะคะ ตอนนี้ทุกท่านพร้อมที่จะดูภายในกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็อย่ามัวรีรอนะคะ ไปชมด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ กันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ก็จะอยู่กับปุ้ยนะคะแล้วก็ที่ RegentHome Car ตอนนี้นะคะ ตอนนี้มาดูในส่วนของภายในกันเลยดีกว่านะคะ ภายในคันนี้เนี่ยเข้ามาแล้วต้องรู้สึกแบบว้าว ว้าวมากๆนะคะ ไม่ใช่ว้าวธรรมดาคือว้าวนะคะ ว้าวที่หมายถึงว่าสภาพนะคะ รถภายในค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคะ สดมากๆเลยนะคะ คันนี้เนี่ยมีการขัดเคลือบคาสปามาแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นรถที่บำรุงแล้วเรียบร้อยนะคะ สังเกตเลยนะคะ ภายในสะอาดมาก เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ พวงมาลัยคันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มีเป็น cruise control นะคะ มีปุ่มวางนะคะ รับสายโทรศัพท์นะคะ คือบลูทูธนั่นเองนะคะ ระบบถุงลมนิรภัยนะคะ เป็นระบบถุงลมนิรภัยแบบคู่นะคะ ส่วนเกียร์นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้เป็นระบบนะคะ เบรกมือนะคะ แบบปุ่มกด มีระบบ Econ นะคะ ที่ประหยัดในส่วนของพลังงานแล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ส่วนเบาะที่ปุ้ยนั่งอยู่เนี่ย ก็รู้สึกแบบว่าเออคือเบาะแบบสัมผัสนะคะ แบบเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังแท้เลยนะคะ เบาะนุ่มมากนะคะ เบาะคนขับเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกพิเศษนะคะ แบบดูแบบ วี ไอ พี นิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นเบาะนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ ตรงนี้เนาะ ในส่วนถัดมานะคะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ คอนโซลเนี่ยก็จะเป็นคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีเดียวนะคะ เป็นสีเดียวกับเบาะก็เป็นสีสีสีดำนะคะ ตรงนี้นะคะก็สภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยเยิ้มเลยนะคะ สมบูรณ์มากๆนะคะ ตรงนี้ถัดไปนะคะ ก็จะมีตกแต่งด้วยเป็นเป็นลายเอ่อ Kevlar นะคะ ตัดกับเส้นโครเมียมเล็กๆนะคะ ก็ได้อย่างลงตัวทำให้รถดูแบบเหมือนมีอะไรขึ้นมานะคะ แบบดูแบบเอ่อเหมือนมีคลาสขึ้นมานิดนึงนะคะ เครื่องเสียงรองรับอะไรได้บ้าง เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึงนะคะ อ้าว ตอนนี้นะคะก็มาดูในส่วนของเครื่องเสียงเลยดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยมันจะมีลูกเล่นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวรอเครื่องเสียงนิดนึงนะคะ เอาละอ่า ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีรองรับรองรับนะคะในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ มีวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แล้วก็มีพวกต่อพวกเชื่อมต่อพวก iPod นะคะ มีบลูทูธอย่างที่ปุ้ยแจ้งไป เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ แต่ว่ามันจะอยู่ในส่วนของด้านล่างนะคะ ด้านล่างเดี๋ยวตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เสียงโอเคใช้ได้นะคะ ลูกค้านะคะ ถามว่าตรงนี้มีกล้องหรือเปล่าเห็นปุ้ยบอกว่ามีกล้องนะคะ มีกล้องส่องถอย เรามาดูกันว่ามีกล้องหรือเปล่า นี่นะคะ มีกล้อง มีกล้องนะคะ นี่ส่องถอยนะคะ แบบหลายมุมเลยนะคะ ลูกค้าตรงนี้นะคะ คือถ้าพูดถึงฟังก์ชันคนที่ใช้งานปกติแล้วอะค่ะ คือคนก็อยากได้เป็นกล้องนะคะ ฟังเป็นพวกฟังเพลงนะคะ คันนี้เนี่ยมันจะไม่มี ซี ดี แต่ว่ามันจะมีพวก ยู เอส บี นะคะ มันมีพวก ยู เอส บี ให้ก็คือสามารถดูสามารถฟังเพลงได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ขับรถไปแบบชิลๆสบายๆ มีบลูทูธให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนเบาะคนขับอย่างที่บอกว่าไม่เมื่อยแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราก็จะมีเบาะไฟฟ้ามีอะไรให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ แอร์อะอยากรู้ว่าแอร์เป็นแบบไหน แอร์นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแอร์แบบนี้ค่ะ เราสามารถนะคะเลือกแบบแอร์แบบนี้ได้เลย โอ้โห แบบ ลดระดับพวกแอร์พวกนี้ได้หมดเลยนะคะ พวกแอร์ นี่ค่ะ เป็นแอร์แบบดิจิตอลแบบนี้นะคะ บอกองศาอุณหภูมิแบบนี้นะคะ โอเค ตอนนี้นะคะก็ไปในส่วนของด้านหลัง แต่ก่อนจะไปในส่วนของด้านหลังเลย ให้บอกเลยนะคะ ว่ารถคันนี้มันมีระบบในส่วนของการเลื่อนการถลายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นระบบ safety อย่างหนึ่งนะคะ ที่ทาง Honda Civic นะคะ มีให้กับคุณลูกค้านะคะ ตอนนี้นะคะก็ไปในส่วนของด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะ ว่าด้านหลังมันจะนั่งกว้างขนาดไหน ก็ไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ด้านหลังนะ ด้านหลังนะคะ ก็โอเค ก็จะเป็นเบาะเป็นเบาะหนังแหละค่ะ เหมือนกัน แล้วก็ด้านหลังนะคะจะมีความพิเศษด้วยนะคะ ก็จะมีที่รองแก้วมีอะไรให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็พรมกับพร้อมกับพรมปูพื้นนะคะ แบบสั่งตัดนะคะ แบบนี้พรมปูพื้นเนี่ยพูดตรงๆเลยนะคะ เป็นพรมแบบครบชุดอย่างเงี้ย ถ้าเราไปทำเองนะคะ ก็มูลค่าหลายพันบาทแล้วนะคะ ถือว่าลูกค้าได้ option ค่อนข้างแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ การคาสปางานนะคะ สมบูรณ์มากๆเลย รถคันนี้อยากให้บอกเลยนะคะ หลังคานะคะ ลูกค้าแบบทุกอนูนะคะ คือแบบสะอาดมากเลยนะคะ ลูกค้านะคะ แบบแทบไม่มีแบบรอยตำหนิเลยนะคะ อันนี้อยากให้ดูเลยนะ เนี่ยค่ะ หลังคาก็อย่ามองข้ามนะคะ คือบ่งบอกถึงอะไรนะคะ ว่าการดูแลรักษารถเหมือนเวลาเราใส่เสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าสะอาดสีสดใสนะคะ คือมันก็ทำให้มันน่ามองรถก็เหมือนกัน แสดงว่าคันนี้มีการดูแลมาอย่างดีเลยค่ะ คุณลูกค้านะคะ ลูกค้านะคะ สามารถพิสูจน์ด้วยตัวเองได้นะคะ มาชมที่โชว์รูมได้ทุกวันเลยนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็มาดูในส่วนของตัวรถด้านหน้าเลยดีกว่านะคะ ห้องเครื่องด้านหน้าเลยนะคะสำหรับนะคะลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถามว่าทำไมถึงเรื่องเลือก Honda Civic นะคะ เพราะว่า Honda Civic เนี่ยมันเป็นรถนะคะแบรนด์หลักนะแบรนด์หลักแล้วก็ตอบโจทย์การใช้ลูกค้าได้ค่อนข้างมากเลยนะคะ ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ไม่มีเอาไม่มีตกเทรนแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนอกจากเป็นแบรนด์หลักแล้วก็คือมันสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ เครดิตดีนะคะ ก็ฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะคันนี้เนาะ อ่ะโอเค ตอนนี้นะคะปุ้ยก็จะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะคะ อยากโชว์ให้ดูเลยจริงๆเลยนะคะ ว่าห้องเครื่องเนี่ยสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ สังเกตนะคะ หัวน็อตเนี่ยก็ไม่ได้มีการขยับนะคะ หัวน็อตสวยมากเลยนะคะ ไม่ได้มีการไขเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ จุด mark สีนะคะ คิว ซี โรงงานอย่างที่บอกหลายๆคลิปเลยนะคะ mark คิว ซี โรงงานนะคะ พวกนี้ก็บ่งบอกถึงว่ารถคันนี้ผ่านการตรวจสภาพมานะคะอ่าค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะคะ ผ่านการ คิว ซี นะคะ เพราะฉะนั้นรถได้มาตรฐานแน่นอนนะคะ พวกนี้จุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ พวกเนี้ย ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการตรวจ inspection ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ inspection ก็คือเป็นรายงานการตรวจสภาพรถนะคะ ออกใบ certificate ให้กับคุณลูกค้าด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ามั่นใจได้เลย ซื้อรถที่ RegentHome Car เนี่ยได้รถมือสองที่สภาพดีๆไปใช้งานได้อย่างแน่นอนนะคะ คนดูรถไม่เป็นนะคะ ก็สามารถเชื่อมั่นและก็เชื่อใจได้นะคะ เพราะว่าเรามีตัวช่วยให้กับคุณลูกค้านั่นเองนะคะคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์นะคะสี่สูบนะคะ ลูกค้านะคะ แม้กระทั่งนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นเอ่อน้ำมันเกียร์นะคะ น้ำมัน power นะคะ น้ำมันเครื่องนะคะ อันนี้เป็นถ่ายนะคะ เบื้องต้นให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้านะคะไปดูแลนะคะ ตามระยะได้ต่อได้เลยนะคะ ลูกค้านะคะ ไม่ต้องไปเสียตังค์นะคะทำเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะว่าเรามีการเริ่มต้นให้แล้วนั่นเองค่ะ สำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถนะคะ ฝากคำถามไว้ที่น้องแอดมินได้เลยนะคะ ลูกค้านะคะ ฝากคำถามที่น้องแอดมินได้เลยนะคะคราวนี้นะคะ นี่ค่ะ หลาย ๆ คลิปเลยนะคะ ก็ปุ้ยมักจะบอกก่อนว่านะคะ ก็คือรถเนี่ยข้อดีของโฉม เอฟ ซี นะคะ มันสามารถนะคะวอร์มเครื่องได้ในตัวเลยนะคะ ลูกค้านะคะ วิธีการง่ายนิดเดียว เมื่อกี้อยากรู้ว่าปุ้ยกดปุ่มอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เนี่ยปุ้ยจะหยุดปุ่มนี้นะคะ โดยการที่ปุ่มนี้คือปุ่มวอร์ม สังเกตจะมีไฟกระพริบหนึ่งอัน เครื่องก็จะหยุด นะคะ เราก็จะใช้กับตอนที่เครื่องมันที่มันยังแบบมันยังไม่ร้อนนะคะ เมื่อกี้ปุ้ยกดปุ่มแค่กดปุ่มล็อกหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อกี้ ไฟกระพริบหนึ่งครั้ง แล้วปุ้ยกดปุ่มนี้นะคะ เนี่ยค่ะแป๊บเดียว นี่ค่ะวิธีการวอร์มนะคะหลายๆคนนะลองไปดูนะคะสำหรับใครที่มีนะคะรถนะคะ Honda Civic นะคะโฉม เอฟ ซี อยู่แล้วนะคะอยากจะลองดูนะคะทำได้เลยนะคะอันนี้นะคะเป็นการแชร์ข้อมูลให้กันนะคะตรงนี้นะคะ เป็นทริปเทคนิคดีๆนะคะตรงนี้อ่ะขอดับเครื่องก่อน อ่ะโอเคไปต่อกันที่คันต่อไปเลยดีกว่านะคะคันนี้นะคะก็จะเป็น Honda Civic นะคะเป็นปี สองพันสิบหก นะคะปี สองพันสิบหก นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Standard นะคะตัวเริ่มต้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาจะถูกกว่าแน่นอนนะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนนะคะเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้านะคะตัวนี้เนี่ยลักษณะของโฉมด้านหน้าของเขาเนี่ยนะคะก็จะเหมือนเป็นปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกันเลยนะคะด้านหน้าจะเหมือนกันเลยนะคะแต่จุดที่แตกต่างกันนะคะก็จะมีในส่วนของแม็กนะคะแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กแม็กสีเดียวนะคะจะเป็นแม็กสีพื้นนะคะเป็นสี silver นะคะลูกค้าภายนอกเขาจะเหมือนกันเลยนะคะลูกค้านะคะมีแค่แม็กนะคะที่ที่จุดกันที่ต่างกันนะคะส่วนนะคะปียางนะคะปียางคันนี้นะคะลูกค้าก็จะได้ยางใหม่เลยนะคะได้ยางใหม่นะคะยางปียี่สิบเอ็ดเลยนะคะยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะคันนี้เนาะแล้วก็ส่วนเรื่องอ่าซีรีส์ยางนะคะซีรีส์ยางก็จะเป็นเอ่อสองหนึ่งห้าห้าห้า อาร์ สิบหก นะคะเป็นแม็กสิบหกเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้นะคะ รอบๆคันนะคะนี่สังเกตนะคะมือจับเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะมือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะคันนี้เนาะด้านไฟท้ายด้านหลังนะคะก็จะเหมือนเหมือนกันเลยนะคะตรงนี้ก็จะไม่ได้มีจุดอะไรที่แตกต่างนะคะไฟท้ายด้านหลังนะคะแต่รถคันนี้นะคะตัว E เนี่ยจะไม่มีกล้องส่องถอยนะคะแล้วก็จะไม่มีเบาะข้างในเนี่ยจะไม่มีเบาะไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้ออปชั่นเพิ่มอย่างเช่นกล้องส่องถอยนะคะกล้องบันทึกเนี่ยก็สามารถติดเพิ่มได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าลูกค้าก็จะได้ออปชั่นที่แบบเสมือนเป็นตัว อี แอล แต่ว่ามันแค่ไม่ได้มีเบาะไฟฟ้าเท่านั้นเองนะคะก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันแต่ save ลูกค้าในราคาที่ประหยัดกว่านะคะ ในนะคะภายในคันนี้นะคะภายในเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเป็นเป็นเบาะผ้าเบาะผ้าถ้าถามว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้เป็นเบาะหนังทำให้ได้ไหมทำให้ได้เช่นเดียวกันนะคะทำให้ได้เช่นเดียวกันนะคะตรงนี้เนาะลักษณะของจอเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะจอก็จะไม่เหมือนคันนู้นนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นจอแบบคลาสสิกนิดนึงนะคะพรมปูพื้นนะคะได้แบบสั่งตัดนะคะแบบแบบสั่งตัดเลยพวงมาลัยก็ยังเป็นแบบ multifunction นะคะตรงนี้เนาะมีระบบถุงลมนิรภัยแบบคู่นะคะเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องนิดนึงก่อน อ่ะ คันนี้นะคะก็จะมีในส่วนของอรองรับอะไรได้บ้างมีบลูทูธเช่นเดียวกันนะคะมีระบบบลูทูธนะคะคันนี้เนาะแล้วก็มีระบบนะคะเป็นนี่ มี ยู เอส บี รองรับ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็มีพวกบลูทูธนะคะ วิทยุพวก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เป็นแบบขั้นพื้นฐานที่เราสามารถใช้ในงานจริงได้อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เนาะ มีระบบนะคะกับ Econ นะคะ Econ Mode ก็คือแบบโหมดประหยัดพวกพลังงานพวกอะไรพวกนี้นะคะ เบรกมือนะคะ แบบปุ่มกดนะคะ เบาะก็นั่งนิ่มสบายได้เลยนะคะ ถึงแม้จะเป็นเบาะผ้านะคะ อย่างที่บอกค่ะ ก็เป็นเบาะผ้าเดิมๆนะคะ มีการดูแลเป็นอย่างดีแน่นอนนะคะ คันนี้นะ และที่สำคัญคันนี้มันผ่อนถูกกว่านิดนึงนะคะ อย่างสมมติว่าคันนั้นประมาณ หมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหมคะ คันนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก เก้าพัน กว่าบาทเนาะ ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท แล้วก็ผ่อนได้สูงสุดประมาณ เจ็ด ปีเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนกระจกมองข้างก็ปรับและพับไฟฟ้ามีระบบกันไถลเหมือนกันนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ก็ไปดูในส่วนของด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ลูกค้านะคะจอง สองพัน นะคะลดสูงสุดนะคะถึง สองหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้านะจอง สองพัน นะคะลดสูงสุดถึง สองหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ส่วนลดพิเศษมากกว่านั้นนะคะ เงื่อนไขนะคะ คุยกันหน้างานอีกทีนึงนะคะ ต่อรองนะคะได้นะคะ เพราะว่าทางผู้ใหญ่เราก็ใจดีค่ะ น้องเซลล์ก็ใจดีนะคะ คุยกันได้นะคะคุยกันได้นะคะ ราคามิตรภาพเลยค่ะลูกค้าด้านหลังนะคะ ก็มีที่รองนะคะ มีที่รองแก้วมีอะไรให้ลูกค้าด้วยนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าพูดถึงสภาพโดยรวมปุ้ยมองว่ารถคันนี้ก็โอเคนะคะ สภาพโอเคเลยนะคะ แล้วก็เป็นได้เป็นเบาะผ้าด้วยนะคะ เบาะผ้าเดิมๆของเขาเลยนะคะ เบาะผ้ามันก็ระบายความร้อนได้ดีเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เบาะหนังโอ้ยแม่โอ้ยแบบรู้สึกแบบว่าเบาะผ้ามันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาอะไรมันเลอะอะไรเงี้ยกลัวแบบว่าแบบมันจะเลอะง่ายทำความสะอาดทำความสะอาดยากอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่อยาก ทำเป็นเบาะหนังก็เป็นเบาะผ้าเดิมๆชอบก็แนะนำให้หาแบบอะไรนะที่หุ้มเบาะไว้นิดนึงก็ได้นะคะ เวลาแบบ มีเด็กเล็ก ๆ หรือว่าอะไรมันจะได้ไม่เลอะนะคะ แต่ว่าแล้วแต่ลูกค้านะคะ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยว่าลูกค้าอยากได้เบาะผ้าเบาะหนังก็ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้สภาพโดยรวมมาปุ้ยมองว่าคือมันโอเคแหละโอเคทั้งคู่เลยนะคะ คือสองคันนี้นะคะปุ้ยมองว่านะคะก็คือการขับขี่เนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็อาจจะต่างกันตรงที่สเปคนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวสีเทาบรอนซ์เงินนะคะ ก็เป็นตัว อี แอล นะคะ แต่ว่าตัวสีเทาเทาดำเนี่ยเป็นตัว E นะคะ อย่างที่ปุ้ยบอกไปนะคะ ตัว อี แอล เนี่ยจุดเด่นๆของเขานะคะ คือลูกค้าเนี่ยจะได้ในส่วนของแม็กลายใหม่นะคะ แล้วก็มีกล้องส่องถอยนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ตรงนี้ออปชันค่อนข้างครบเลยนะคะ ในขณะที่เป็นตัว E นะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะแม็กเนี่ยก็จะเป็นแบบแม็กลายแม็กลายเดียวนะคะ เป็นแม็กสีเดียวนะคะ คือเป็นสี silver นะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยค่ะเป็นเบาะแบบเบาะธรรมดานะคะ ไม่ใช่เบาะไฟฟ้า แล้วก็ไม่มีกล้องส่องถอยนะคะ ส่วนฟังก์ชันข้างในนะคะ ก็จะคล้ายๆกันนะคะ หน้ามีมีส่วนในส่วนของหน้าจอเครื่องเสียงนะคะ ที่เปลี่ยนแปลงกันไปนิดหน่อยนะคะ แต่ระดับการใช้งานก็พอๆกันใกล้เคียงกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็รักคันไหนชอบคันไหนนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ ตามใจคุณลูกค้าเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ออปชั่นท็อปๆขึ้นมาหน่อย ตัวนี้เลยนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ หกแสน เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บวกลบนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้นะคะ ยอดผ่อนนะคะ ที่แบบซอฟลงมานิดนึงประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ ปุ้ยแนะนำเป็นตัวนู้นเลยนะคะ เป็น หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัว E นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคานะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทั้งสองคันมีดีนะคะ มีดีต่างกันนะคะ แต่ก็ดีทั้งคู่เลยนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย สามารถซื้อทุกสาขาอาชีพเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะลาลูกค้าทุกๆท่านไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เอ้ยเอ๊ะก่อนจากกันวันนี้ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ